อ่ะนนท์พูดถึงเพลงใหม่สำหรับวันนี้หน่อยค่ะ
ก็สำหรับเพลงใหม่สำหรับวันนี้นะครับ ก็จริงๆเป็น Single ใหม่ของนนท์หลังจากแบบห่างไปนานไปซนโปรเจกต์คนอื่น ไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ได้กลับมาทำเพลงของตัวเองครับ ซึ่งก็เพลงนี้มีชื่อว่าคำถามจากคนเก่า ซึ่งก็เป็นเพลงที่ผมได้ได้ร่วมทำงานกับกับศิลปินเบื้องหลังหลาย ๆ คนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่แทน Lipta นะครับแล้วก็รวมไปถึงเอ่อพี่พี่ข้าวจาก Fellow Fellow แล้วก็รวมไปถึงพี่แท็บนะครับซึ่งก็เป็นเป็นการทำงานเพลงที่ผมว่ามันมันมีลักษณะของการทำงานที่มันโตขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นสำหรับเพลงนี้ ซึ่งก็ตอนตอนนี้ต้องบอกว่าในในขณะที่เราถ่ายทำ เอ็ม วี กันอยู่วันนี้ครับเพลงนี้เข้าสู่ชาร์ตใน top สิบ แล้ว ซึ่งซึ่งก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งหนึ่งกำลังใจที่ดีทั้งในส่วนของตัวผมและทีมงานเบื้องหลังเลย
ชื่อเพลงดูเศร้า เอ็ม วี เศร้าไหมคะเรื่องราวใน เอ็ม วี
เชื่อเพลงดูเชื่อเพลงดูเศร้า เอ็ม วี เศร้าไหม เอ็ม วี ก็ต้องเศร้าแหละฮะ จะให้แบบโอ้โหสองคนนี้มาเล่นกายกรรมเป็นยางโชว์ก็ก็ไม่ใช่ แต่ว่าหลักๆก็ก็คงเราคือเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมัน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 ค่อนข้างจะชัดเพราะเราอยากได้อยากได้อยากได้นักแสดงที่มันชัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวผมเองก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางทางมุกด้วย แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นคนเก่ง แล้วก็เลยได้เห็นคู่การทำงานของเขาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันน่าจะ fit in กับเพลงของเรานะอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยปรึกษากับทางพี่กู้ผู้กำกับนะครับ ซึ่งก็ได้ได้ได้เรื่องราวที่มันเข้ากับเพลงมากๆอะไรเงี้ย
ถ่ายไปเมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้างคะกับ
เมื่อกี้ของนนท์ยังยังยังไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ หลักๆจะเป็น สอง คนนี้ถ่ายกันตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยครับซึ่งก็โดยรวมก็ดู
ใช่
mood ดีนะ ดู mood ดีคนนี้เขาก็แบบว่าโฟกัสดีมาก
ใช่
แล้วก็รวมไปถึงด้านนี้ก็น้ำตาสั่งได้ สั่งได้เลยว่าจะหยดตอนไหน จะหยดตรงไหนกลางตาหัวตาอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย
เลือกเองเลยไหมคะมานางคู่นี้
ของตัวผมนี่จริง ๆ ต้องบอกว่าเลือกเองครับ ตั้งใจมากกับทีมงานเบื้องหลังด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ทำไมถึงต้องเป็นคู่นี้คะ
ทำไมถึงต้องเป็นคู่นี้เหรอ หลักๆ คือคือผมรู้สึกว่ามันเข้ากับเพลงแหละครับมันมันเข้ากับเพลงแล้วก็ผมผมมองว่าตัวเนื้อหาของเพลงกับเอ่อ character ของสองคนนี้ครับมัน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 ค่อนข้างที่จะ fit in กันกับเพลงจริง ๆ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยน่าเอามาลองดูเพราะเราก็อยากลองทำงานดูด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าผมผม fade ออกมาอยู่อยู่ในเอ่อในเรื่องของลายร้องซะเป็นหลัก เพราะเราอยากให้ให้คนที่ที่เล่าเรื่องได้ส่ง message ตรงนี้ให้มันชัด เราอยากให้คนดูได้เห็น message ว่าจะเป็นงานเสียงหรือหรือในส่วนงานภาพอะครับมันมันแบบชัดมากที่สุด
อ่ะพูดถึง
เข้มกับมุกดาจากละครมาเป็น เอ็ม วี การทำงาน feeling เป็นยังไงบ้างคะแตก
อา
ค่ะ ก็ค่อนข้างแตกต่างค่ะ อันนี้จะเป็น feel แบบ improvise ความรู้สึกล้วนๆ แล้วเราก็ยังไม่เคยมีความรู้สึกที่แบบเขาคือคือคือคนเก่า
อืม อา
ในในในละครจะเป็น feel แบบ
อ๋อเพราะเขาคือคนปัจจุบันเหรอ
รักเอ้ย
ไม่อันนี้ผมถามเฉยๆอาโอเคได้ๆๆๆโอ้คิดดังไปเปล่าเนี่ยคิดดังไปดัง
ละครละคร คิดดังมากเลย
จบเลยทีนี้ก็คือไม่มีใครโฟกัสเพลงแล้วนะ
ค่ะก็ด้วยความที่ในละครอ่ะเราเรารักกันแบบอิ่มไงพอมาเจอ feel ที่แบบจะ
อ่าบทบาท
sad sad นิดนึงเวลาเจอหน้ากันหรือว่าความรู้สึกอะไรตัวตัวมุกจะมีความแบบมีความคิดหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างแตกต่าง
อืม
มันขัดกับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอ่อในในบทเพลงค่ะ
อ่า
อ๋อ
เอ่อในบทเพลง
กับชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย
ในในชีวิตจริงก็ก็คุยกันปกติไงคะก็ไม่
โอ้โห โอ้นี่แบบ ชงเก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ผมผมต้องมาดูเยอะๆน่า
ครับ ยังไม่ทันได้รักก็เลิกซะแล้ว
อืม
ครับก็ก็ก็ดีครับ การถ่ายทำก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากละครนะฮะก็จะมีหลาย
อืม
ๆ คัทที่เราค่อนข้างที่จะใส่ใจในละเอียดของแต่ละฉากดีครับ
อินอินไหมคะตอนตอนถ่ายอะไรเงี้ยอินไหม
ฮะ ครับ มันทำใจลำบากที่จะอินฮะ
เออทำยังไง
แต่แต่ก็ก็ก็ได้ครับ
เพราะยังไงเพราะยังไงนอกจอมัน in love หรือว่ายังไง
พอได้ ครับ
ครับ
แต่มันง่ายกว่าการสื่อสารที่แบบว่าตัดตัดรักไม่ลงใช่ไหมคะ
ครับ จะโชคดีครับ พี่ๆเขาก็ช่วยกัน แล้วก็ได้เป็นมุกด้วยเราไม่ต้องแบบว่าละลายพฤติกรรมอะไรกันเยอะ ก็
อืม
มีอะไรก็แชร์กันทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยครับดีครับ
อันนี้ถือว่าเป็นแบบ เอ็ม วี แรกเลยใช่ไหมครับ
ของเข้มครับ
อืมอ๋อจริงปะเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
เฮ้ยแต่เขาทำได้ดีนะเขาทำได้ดีเขาทำได้ดีมากๆเลย
เออ
อ่ะเหมือนเพลงพอฟังมาก็รู้เลยว่าเป็นเพลงนนท์คุ้นกับเมโลดี้หรืออะไร
ใช่ก็จริงๆต้องต้องบอกว่าขอบคุณเอ่อคนฟังแหละครับเพราะจริงๆต้องบอกว่าคือคือถึงแม้ว่านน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 จะไม่ได้ปล่อยเพลงมาเลยแบบสองปีแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเราก็ยังมีการทัวร์คอนเสิร์ตมีเล่น festival มีอะไรอย่างงี้อยู่ตลอดครับแล้วก็ที่ที่เราไม่ได้คาดคิดเลยคือเราเราคือเรารู้สึกว่าเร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 าไม่ได้ทำงานเพลงมาเยอะขนาดนั้นแต่ว่าคนดูกลับชินกับเสียงเราอย่างได้รวดเร็วอย่างเงี้ยครับถึงขั้นที่แบบบางทีได้ยินผ่านทางวิทยุแล้วเขารู้เลยว่าเป็นเพลงของเราซึ่งซึ่งนั่นก็ยิ่งรู้สึกแบบดีใจที่แบบคนดูจดจำเสียงของเราได้แล้วแล้วแบบให้เกียรติลายเซ็นของเราอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเพลงนี้ร้องยากมากครับแล้วก็เราเราเราก็ได้ล่าสุดเราก็ได้ปล่อยลงไปในทางจุกนะแล้วก็เรียกได้ว่าให้แฟนๆเข้าไปร้องคาราโอเกะกันซึ่งเพลงร้องยากมากครับแล้วแต่ว่าเราเห็นคนพยายามร้องกันเต็มเลยอะครับซึ่งซึ่งมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเออในในการกลับมาสองปีที่เราไม่ได้ทำงานเพลงของเราเลยอะครับมันมันยิ่งรู้สึกเออมันมันมีคุณค่ากับคนฟังหลายๆคนก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยทุกการต้อนรับที่มันอบอุ่นขนาดนี้แล้วก็แน่นอนว่าก็ดีใจแหละวันวันนี้พอเรามาถ่าย เอ็ม วี แล้วเมื่อเช้าเพิ่งดูข่าวว่าเอ้ยเพลงเรามันเริ่มเข้าไปอยู่ใน top chart ตามคลื่นวิทยุต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เหมือนมันร้องยากแต่ติดหูง่าย
ร้องยากติดหูง่ายครับใช่ลำบากนักร้องสบายคนฟังเพลงนี้ใช่เหมือนเดิมแหละฮะคือคือเราทำเพลงเราก็อยากแบบเหมือนปักหมุดเอาไว้ว่าว่าอะศักยภาพของเราณวัยตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็แล้วก็ลืมคิดว่าเออมันมันต้องร้องสดด้วยใช่ๆแต่ว่าหลักๆก็ก็ก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเอ่อคนดูหลายๆคนร้องได้ตรงไหนเราร้องไม่ได้เราก็ค่อยโยนให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆแต่ก็ดีใจที่ชอบกันยังไงก็แบบฝากสนับสนุนไว้ด้วยนะครับใช่
เข้มกับมุกดาเป็นแฟนเพลงนนท์มาอยู่แล้วไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
ใช่
ฟังอยู่แล้วครับ
ยังไม่ได้ตอบ
ฟัง
ส่วนใหญ่หลัง
ไม่ไม่เขาพยักหน้าแล้ว
อ๋อ
เขาพยักหน้าแล้ว
ใช่ฟังค่ะ แต่ว่าเสียงพี่นนท์เป็นคนที่แบบฟังแล้วแบบรู้เลยว่าเป็นใคร ถึงถึงแม้ว่าสมมุติว่าถ้าใครไม่รู้จักชื่ออะไรเงี้ย
อืม
แต่เราจะแบบเฮ้ยคนนี้คนนี้เลย
อ่า
เราจะนึกภาพออกมาทันทีว่าเสียงพี่เขาแบบมีเอกลักษณ์มาก
แล้วพอวันนี้มาเจอตัวจริงเหมือนในเสียงที่เคยคิดฟังมามา
อ๋อขอบคุณครับ ไม่เหมือนเลยเพราะว่าเพราะว่า
คือไม่
มุกดามุกดา
ซิงซิงมาตลอด
คือต้องบอกว่าก่อนก่อนหน้านี้ค่ะวัยรุ่นวัยรุ่นกว่านี้นิดนึง
เออ
ด้วยด้วยหนูยังไม่รู้จักพี่เขาอะไรเงี้ยหนูไม่รู้ว่าหน้าตาพี่เขาเป็นยังไงหนูก็แต่หนูว่าชอบเสียงคนนี้เสมอ
อืม อืม โอ
เออแล้ววันนี้ได้มาเจอเขาแล้ว
้ โอ้ดีใจครับ
อยากได้ฟังอยากฟังเสียงเข้มบ้างอ่ะนนท์ร่วมงานกับนนท์เป็นยังไงบ้าง
เออ นี่ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับครั้งแรกดีใจครับดีใจเราเราถ้าถามถ้าถามช่างแต่งหน้าเขาก็จะค่อนข้างที่จะรู้จักผมจากเพลงของพี่นนท์ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่เวลาแต่งหน้าอะไรเราก็จะเปิดเพลงเราชอบเพลงแนวแนวนี้อยู่แล้ว
โอ้ยขอบคุณมาก
ก็ดีใจครับดีใจครับได้มาร่วมงานครับ
โอ้
ขึ้นค่าตัวแล้วนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เขาต้องได้ค่าตัวเพิ่มแล้วนะสองคนอ่ะ
ดีฮะฝากถึงผู้ใหญ่ทุกคนเลยนะครับผม
ใช่ใช่ เอาเอาสรุปคือเอาเมื่อกี้คือทำงานเหรอ
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน
เราก็นึกว่าโอ้เขาพูดความรู้สึกจริงๆอ๋ออ๋อโอเคโอเค
จริงจริงอันนี้จริงๆ ดีใจครับดีใจ
เห็นเมื่อไหร่คะพี่นนท์
เอ็ม วี จะได้เห็นเมื่อไหร่เร็วๆนี้ครับ แต่จริงๆแทบจะเร็วๆนี้มากๆเลยแหละ เพราะว่าเราเราก็อยากให้คนดูได้ได้พอเห็นว่าเราเห็นว่าเพลงของเรามันได้รับ feedback ที่ดีนะครับ แล้วก็ยิ่งพอมันเข้าชาร์ตอะเราอยากให้งานภาพเนี่ยมันส่งไปถึงคนเร็วๆ เพราะเราอยากให้ message มันยิ่งชัดขึ้น ยิ่งยิ่งเราเลือกนักแสดงคู่นี้มา เพราะเราเราเราอยากให้ message ของเพลงมันชัดจริงๆอะครับ เพราะนั้นก็อยากให้คนได้ได้เห็นในทุกๆมิติของเพลงนี้ เพราะว่าผมก็ตั้งใจมากนะ ตลอด สอง ปีที่เรานั่งทำเพลงนี้กันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ฝากหน่อยค่ะฝากเพลง
เข้มแล้วกันฝาก
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วย
ให้ให้นนท์ฝากเพลงแล้วสองคนนี้ฝาก
เออ
เอ็ม วี
โอเค ได้ ผมฝากเพลงสองคนนี้ฝาก เอ็ม วี นะ เอ่อหลักๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเพลงคำถามจากคนเก่านะครับ SHOULDN' T Ask นะครับซึ่งซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เอ่อตั้งใจมากครับ หลังจากหายไป สอง ปี ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณมากๆทุกๆกระแสตอบรับเลยที่ที่เราได้เห็น feedback จากเพลงนี้นะครับ ขอบคุณอีกที แล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเล่นสด เจอกันเล่นสดแน่นอนยังไงก็ฝากไว้ด้วย
เอ็ม วี อ่ะ
อ่ะ เอ็ม วี หน่อย เอ็ม วีหน่อย
ใน part ของเราสองคน
ค่ะก็ฝาก เอ็ม วี ค่ะ เอ็ม วี แรกของเราทั้งสองคนที่เล่นด้วยกันก็จะเป็น
อืม
feel ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆค่ะ กับเพลงคำถามจากคนเก่าค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ ครับผมยังไงก็
โอ้เล่น
<laughs> ฝากด้วยครับเป็น เอ็ม วี เพลงเพลงแรกของผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอทั้งพี่นนท์นะครับแล้วก็เป็น เอ็ม วี ของเราสองคนด้วยอยากให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆครับเพิ่มยอดวิวให้กันด้วยนะครับ
<laughs> เย้